ในที่นี้ก็คือเลมอน ผลไม้รสเปรี้ยวทุกชนิดนะคะ เขาจะมีคุณสมบัติหนึ่งคือการนำไฟฟ้าได้อ่อนๆอ่ะ
ไป สนุกอะทุกคน เด็กๆไม่เคยทำ แต่อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยเข้ามา อ๋อ ห้องนี้ นี่ไง ปริศนาวงจรไฟฟ้า ปะ ตอนนี้คือทำไปแล้วสองกิจกรรม นี่ก็จะมี ตอนนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอะ เดี๋ยวนะ นี่ด้านในของห้อง Manager เหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Manage หรือเปล่า ปริศนาวงจรไฟฟ้าก็น่าจะเป็นอันแรกนี่ เดี๋ยวเราจะลองทำอันนี้ดู แต่หนาวมากเลยห้องนี้ เปิดแอร์ฉ่ำมากเลย <laughs> แอร์กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม แอร์สามตัว แต่ห้องเล็กนิดเดียว เพื่อนๆเยอะมาก แต่ว่าเราไม่รู้จักกันนะ มีรู้จักบ้างแล้วก็ไม่รู้จักบ้าง อาอาย เอ๊ะ ก็ตอนแรกคิดว่าไม่ใช่อาอาย หนาวมาก ขนลุกอะดูดิ หนาวมากเลย
แป๊บเดียวเองมือไอเย็นแล้วอ่ะ
ตรงนี้เริ่มจากตรงนี้ได้เลยค่ะ นะเนาะ ซึ่งโอเค อ่ะ ตอนนี้เราอยู่โซนที่สองเนาะ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าค่ะ คือไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้หลากหลายวิธีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเสียดสีก็คือไฟฟ้าสถิต ทีนี้ค่ะวันนี้เราจะทำการทดลองไฟฟ้าที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมี ความจริงแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการทดลองแบบนั้น ต้องใช้ผสมสารละลายอิเล็กโทรไลต์เนาะ แต่ว่ามันใช้เวลานาน เราเลยทำอะไรที่มันง่ายๆก็คือใช้ผลไม้รสเปรี้ยว ในที่นี้ก็คือเลมอน ผลไม้รสเปรี้ยวทุกชนิดนะคะ เขาจะมีคุณสมบัติหนึ่งคือการนำไฟฟ้าได้อ่อนๆ อ่ะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันเนาะว่ามันจะติดไฟได้จริงไหม ทีนี้ลองสังเกตดูค่ะเลมอนลูกนี้ ที่จะต่อและโลหะเนี่ยที่แตกต่างกันสองชนิดเนาะ อันแรกก็คือทองแดงกับสังกะสี ทองแดงเราจะแทนขั้วบวก สังกะสีเราจะแทนขั้วลบ เพื่อที่ให้มันเนี่ยอิเล็กโทรไลต์กันระหว่างลูกได้นั่นเองเนาะ ทีนี้อันนี้เดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งคนต่อให้เพื่อนดูหน่อยง่ายๆไม่ยากทำไปด้วยกัน
ไปดิ
ใครจะอันนี้เป็นบวกแล้ว แปลว่าต่อไปต้องเป็นขั้วอะไรเอ่ย ขั้วลบถูกต้อง แปลว่าเราต้องใช้สายสีดำอ่ะใช้สายสีดำหนีบที่สังกะสี ลูกนั้นอ่ะ ไปอีกลูกหนึ่งข้างข้างในต้องหนีบที่ทองแดงหรือสังกะสีเอ่ย
ทองแดง
ทองแดงถูกต้องต้องหนีบไปที่ทองแดงเพราะว่าเราต้องลบแล้วไปบวกเนาะอ่ะทีนี้อันนี้เหมือนกันเลย
สังกะสี
อันนี้เป็นสีดำแล้วใช่ไหมแปลว่านี้ต้องใช้เส้นสีสีแดง
แดง
เริ่มจากทองแดงไป ไปหาอะไร
สังกะสี
ไปสังกะสีถูกต้อง อ่ะมันก็จะถ่ายอิเล็กตรอนได้แล้วอีกเส้นหนึ่งหนูคอมได้เลยค่ะคอมระหว่างสองลูกนี้ได้เลย
ตุ้ม
<laughs>
มือสั่นเลยเนี่ย
ไม่ใช่
มันไม่ระเบิดหรอก
ตุ้มไหมตุ้มไหม
ไม่เจอไฟฟ้าช็อตแล้ว
ตุ่ม
อ่ะตอนนี้อย่าเพิ่งไปนะยังไม่เสร็จตอนนี้ค่ะเพื่อนต่อแหล่งกำเนิดก็คือเลมอนกับสายไฟเรียบร้อยแล้วแต่มันจะยังขาดโหลดไฟฟ้าก็คือหลอดไฟ แอล อี ดี ตัวนี้เนาะอ่ะ ทีนี้ค่ะหลอดไฟ แอล อี ดี มันจะมีขาสั้นกับขายาวถูกไหมขายาวเราจะแทนขั้วบวกขาสั้นเราจะแทนขั้วลบแปลว่าขายาวเราต้องต่อสี สีแดงโอเค แล้วก็ขาสั้นสีดำแล้วลองดูว่าไฟมันจะติดไหมใครอยากมาใกล้ๆได้นะเผื่อเห็นไฟ
มันจะไม่ช็อตใช่ไหมครับครู
ช็อตช็อตแน่
ไม่เป็นไรครับ
ปัง
ช็อตแน่
ผมไม่กลัวครับ
ช็อต
<laughs>
เคยโดนมาแล้วครับ
แน่ อ๋อเคยโดนมาแล้ว
แล้วเจ็บ
เป็นผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ช็อตแน่ช็อตแน่ อ่ะเห็นไหมไฟติดแล้วไฟมันจะอ่อนๆเนาะ
<laughs> ไหน
อ่าโชว์โชว์ให้
อ๋
คือ
เพื่อนดู
อ
อ่ะเห็นไหมมันจะอ่อนมากๆเลยคือเลมอนสี่ลูกเนี้ยค่ะมันจะเทียบเท่ากับถ่านหนึ่งก้อนมันอยู่ที่ประมาณสามโวลต์ถ่านหนึ่งก้อนมันจะอยู่ที่สามโวลต์เนาะแต่อันเนี้ยมันอาจจะไม่ถึงสามโวลต์เป๊ะๆมันจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด สองจุดเก้า ทีนี้ถ้าเราใช้ไปทั้งวันเนี่ยมันก็จะเริ่ม drop ลง drop ลง drop ลงเนาะก็จะอยู่ที่ สองจุดหก สองจุดเจ็ด ความสว่างก็จะ drop ลงด้วยเหมือนกันนั่นเองอ่ะอันนี้ก็คือเปลี่ยนจากสารละลายอิเล็กโทรไลต์ก็คือพลังงานเคมีไปเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองอ่ะติดได้เลยนะคะพลังงานเคมีเปลี่ยนไปเป็นพลังงานไฟฟ้าเนาะไดนาโมนี่คือส่วนประกอบสำคัญของไดนาโม เราบอกว่าเกิดจากสนามแม่เหล็กแปลว่าเราต้องมีส่วนประกอบอะไรสำคัญเอ่ยขั้วเหนือขั้วใต้เราเรียกว่าอะไรนะ แม่เหล็กอ่ะเราก็ต้องมีแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบสำคัญนั่นเองเพื่อที่อะไรเวลาเราหมุนค่ะ เพื่อที่เวลาเราหมุนเนี่ย มันจะเกิดการเหนี่ยวนำไฟฟ้ากัน ที่เราหมุนอยู่เนี่ยเราเรียกว่าพลังงานกลก็คือพลังงานที่เราออกแรงเองเปลี่ยนไปเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยเกิดจากการเหนี่ยวนำกันระหว่างขดลวด พอเราหมุนค่ะกระแสไฟฟ้ามันเกิดขึ้นมันก็ส่งไปตามสายไฟแล้วก็ส่งไปยังให้โหลดไฟฟ้าให้หลอดไฟมันติดขึ้นแบบนี้นั่นเองเนาะลองหมุนอันนั้นก็ได้ค่ะอันนี้มันจะเป็นชิ้นของเล่น อ่ะอันนี้ต่อไว้ให้แล้วมันจะเปราะบางนิดนึงเนาะต่อไว้แล้วหมุนได้เลย
หมุนเบาๆใช่ไหมครับ
หมุนเบาๆใช่มันเปราะบางนิดนึงเห็นไหมไฟมันก็จะติดคือไดนาโมจริงๆข้างในมันจะต้องเป็นลักษณะแบบนั้นค่ะจะคล้ายกับมอเตอร์แต่เวลาเราผ่าข้างในมามันจะมีแม่เหล็กแบบนี้อยู่ข้างในด้วยนั่นเองเนาะเวลาเราหมุนมันก็จะเหนียวนำทีเนี้ยการประยุกต์ใช้งานอ่ะมันก็จะเป็นอย่างในการสั่งสัญญาณไร้สายเข้าไปพอพี่หมุนปุ๊บ
มันก็จะเดิน
มันก็จะเดินมันเป็นการบังคับ
อ้าวพัง
ใช่ค่ะก็คือเราจะมีเสาสัญญาณเนี่ยส่งคลื่นความถี่เดียวกัน
แตงอ่อน
แล้วก็ใช้หลักการหมุนของไดนาโมมาเข้ามาเข้ามาเล่นนั่นเอง อ่ะลองหมุนดูได้ค่ะลองหมุนได้
ใครอยากออกกำลังกายหมุน ไปเร็วหมี
เอาหมุนได้หมุนได้
ไปหมุน
หมุนได้เลย และอย่างหนึ่งก็คือข้างหลัง
น้องน่ากลัวมากเลย
อันนี้
น่ารักตาโตมากเลย
เป็นการ สั่งด้วยเสียงเรื่องความถี่กันนะคะสองรอบติดกัน อย่างนี้พี่เขียนว่าตบมือสองครั้ง มันก็จะเริ่มทำงานแบบนี้ มันก็จะปิดให้ ถ้าเกิดเราดูจนเบื่อแล้วเราจะปิด เราก็ใช้หลักการตบมือความถี่สองครั้งต่อเนื่องเหมือนเดิม ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะเริ่มใช้ตามคอนโดแล้ว เขาจะเริ่มใช้ตัวสั่งการด้วยเสียง เปิดไฟปิดไฟตามคอนโดแล้ว เริ่มมีบางที่แล้วค่ะที่จะเริ่มใช้หลักการนี้เนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรา move ไปฐานต่อไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวเดินตามมาทางนี้ได้เลยตรงตรงตรง
เนี่ย
ไปฐานต่อไปที่เวลา โอเค สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะฐานนี้นะเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการคิดค่าไฟ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปคิดว่า ไอ้เจ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องจ่ายตังค์ในการจ่ายค่าไฟเท่าไหร่เรามารู้จักความและค่าแรกก่อน
เออ
ค่าแรกก็คือ ค่ากำลังไฟฟ้า ค่ากำลังไฟฟ้าอย่างเช่น พัดลมเครื่องนี้มีค่ากำลังไฟฟ้าเท่าไหร่ เวลาเราไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เวลาเด็กๆไปอะค่ะ จะเจอ จะเจอว่ามันจะมีข้อมูลที่ให้ เจ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดนะคะเขาก็จะมีเขียนว่า อย่างเช่นพัดลมเครื่องนี้ใช้กำลังไฟฟ้าเท่าไหร่ เวลาเราพูดว่าค่ากำลังไฟฟ้ามันรู้สึกงงๆไหม แต่ถ้าเราพูดว่าพัดลมนี้กินไฟเท่าไหร่ เออ เข้าเข้าใจมากขึ้นใช่ไหม อย่างพี่บอกว่าพัดลมสีฟ้าตัวนี้กินไฟ สี่สิบ วัตต์ พัดลมสีชมพูกินไฟ ห้าสิบ วัตต์ พี่ถามว่าพัดลมสีฟ้ากับพัดลมสีชมพูอันไหนกินไฟมากกว่ากัน เป็นอะไรลูกเมื่อกี้วัตต์ใช่
วัด
อะไรนะลูก
หนาว
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นพลังงานไฟฟ้า ยังไปไม่ถึงยังไปไม่ถึง อ่ากำลังไฟฟ้าคือ อ่าเป็นวัตต์พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปทำงานในรูปแบบอื่นๆ อ่าเราลองมาทดลองมาอ่านดูนะคะว่าพัดลมเครื่องนี้กินไฟเท่าไหร่ ให้น้องผู้หญิงแล้วกันอ่ะ น้องลองคนไหนสะดวกตรงนี้ก็ได้ลูก พัดลมเบอร์หนึ่งพัดลมหมุนไปที่ความแรงเบอร์หนึ่งอ่านค่ากำลังไฟฟ้าได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่เห็นไหม ลูกอ่าสิบห้าลองปรับไปที่ความแรงเบอร์สองค่ะ เบอร์สองใช่หรือเปล่าอ่าใช่ ความแรงเบอร์สองอ่านค่ากำลังไฟฟ้าได้เท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดจุดห้า
หน่วย
วัตต์
เอออ่ะลองปรับความแรงไปที่เบอร์สามค่ะ
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบโอเค อ่ะคราวนี้ลองปรับมาที่ศูนย์ค่ะ
ปื๊ด
แล้วลูกศูนย์ก็คือไม่ได้กินไฟไม่ได้ทำงานกำลังไฟฟ้าก็เป็นศูนย์วัตต์ใช่ไหมคะ
ศูนย์
พัดลมเครื่องนี้กินไฟที่ ยี่สิบ วัตต์ โดยเฉลี่ยแล้วเนาะแต่ค่าที่มันแสดงเป็น สิบเก้า วัตต์นะคะ ทีนี้เราจะรู้ค่าไฟได้ยังไงว่าพัดลมตัวนี้จะต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่ เราจะต้องเราเรารู้กำลังมาแล้วเนาะเมื่อกี้นี้เนาะสมมติว่า ยี่สิบ นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็อยากรู้อีกเราก็ต้องไปดูอีกว่าเราใช้พัดลมเนี้ยกี่ชั่วโมง สมมติว่าเราใช้หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนาะเรารู้แล้วว่าเขาอ่ะกินไฟ ยี่สิบ เอา ยี่สิบ กำลังคูณกับเวลาที่ใช้ จะได้ออกมาเป็นหน่วยที่เพื่อนพูดเมื่อกี้นี้ พลังงานไฟฟ้าได้เป็นหนึ่งหน่วยหนึ่งเอ้ยยี่สิบคูณหนึ่งได้เท่าไหร่ลูก
ยี่สิบ
ยี่สิบ ยูนิต
ยูนิต
แต่มันจะมีคำเรียกอีกกิโลวัตต์ชั่วโมงไม่ต้องไปจำมันเนาะเอาเอาคำง่ายๆว่า ยี่สิบ ยูนิต หรือ ยี่สิบ หน่วย ทีนี้ตัวนี้มันยังมันยังไม่ใช่หน่วยที่ใช่ มันจะคิด ยูนิตอ่ะมันจะคิดกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง พอได้ ยี่สิบ เสร็จจะต้องไปหารอะไรคะ เอา ยี่สิบ หารอะไร หาร หนึ่งพัน อ่ะละไหนใครมีเครื่องคิดเลข ยี่สิบ หาร หนึ่งพัน ได้เท่าไหร่ ได้ตัวเลขตัวนี้ออกมา เป็นอะไรคะ ตัวเลขออกมาเขาเรียกว่าค่าที่จะไปคำนวณค่าไฟฟ้าเขาเรียกอะไร อันนั้นกำลังไฟฟ้าคูณชั่วโมงเป็นค่าพลังงานไฟฟ้า พอได้ค่าพลังงานไฟฟ้าเสร็จแล้ว เอาไปคูณกับค่ากำหนดอย่างอย่างหนูเคยเห็นไหมอย่างเช่นหอพักเนี่ยค่ะ หรือบ้านเขาจะบอกว่าคิดค่าไฟหน่วยละสี่บาท คิดค่าไฟหน่วยละหกบาท เคยเห็นใช่ไหมลูกอ่าหนูก็เอาค่าไฟหน่วยละนั่นน่ะไปคูณกับพลังงานไฟฟ้าที่ได้
แปดบาทแล้วเดี๋ยวนี้ อืม
พลังงานไฟฟ้าเท่ากับกำลังไฟฟ้าคูณกับชั่วอะไร
ชั่วโมง
ชั่วโมง พอได้ตัวเนี้ยกลมๆมาแล้วก็เอาไปคูณกับฐานของค่าไฟว่าเขาคิดหน่วยละเท่าไหร่เราก็จะได้ค่าไฟนั้นออกมา
อ๋อ
โอเคไหมคะ ยังมีเวลาไหม เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวแป๊บนึงนะทำโจทย์พร้อมกันไหมลูกนะอ่ะช่วยๆกันทำค่ะ
ได้ค่ะ นี่ปะอ๋อนี่ไงได้แล้วนี่ไงพี่เอ้ยขอโทษขอโทษอันนี้อุ้ยมันขึ้นมาอย่างนี้เลยชาอุใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า อ๋อ มันต้องเล่นรอบละหนึ่งคน ไม่ได้เป็นอะไร ใช่ อยากเล่นอยู่ <coughs> ได้ไหม ไหนลองสิซึบ นี่ไง ได้ละ ตึ๊บตึ๊บ ได้ไหม ซาอุดิอาระเบียทำไมผลิตไฟฟ้า อุ้ย อันดับหนึ่งของโลกเลยอ่ะ มาเลเซียผลิตไฟฟ้ามาเป็นอันดับสิบของโลก ไปไหน ไทยผลิตไฟฟ้ามากเป็นอันดับแปดของเอเชียและโอเชียเนียเหรอ ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเอ้าทำไมจบเร็วจัง ไหนตรงไหนต่อ หยุด stop ญี่ปุ่น นี่ตรงไหนอะไหนมืออยู่ไหนก่อน ปึ้ง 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 ไม่ได้ <laughs> จะบ้า อะไร อ๋อพี่ต้องเอามือเข้าไปอีกมือมันอยู่ตรงเนี้ยต้องเอามือ ไม่เอามือไปอยู่ตรงนั้น
ค่าความต้านทานต่ำหรือเกือบเป็นศูนย์อย่างเงี้ย ก็ทำให้กระแสไฟฟ้าสามารถไหลได้มากนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่ค่าความต้านทานต่ำได้แก่สายไฟค่ะ เพราะว่าจุดประสงค์ของสายไฟก็คือให้มันมีกระแสไฟฟ้าไหลใช่ไหมคะ ส่วน
นี่ทุกคน มันต่อมันปิดได้ด้วยนะ
มีกลุ่มไหนยังไม่ติดบ้างคะ
เราติดแล้ว กลุ่มเราติดแล้ว กลุ่มเราเก่งมากเลย